สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้านาอาทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอนวันนี้ผมก็กลับมากับพี่เบิร์ดนะ
สวัสดีครับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับพี่พี่เพื่อนครับ
วันนี้เรามายังในป่าใช่ไหม
ใช่ครับซึ่งเราเนี่ยจะมาตามหาฤาษีเนี่ยที่ป่าสมิงให้เราในวันนั้นนะครับซึ่งเราจะมาหาแกเนี่ยตามคำบอกของแกที่
ครับ
เขาเนี่ยได้อาศัยอยู่ในถ้ำนะบาสนะ
ครับ
เราก็จะลองมาตามหากันนะถ้ำต่างๆที่เขาบอกว่าเขาว่าเขาว่าเนี่ยเขาอยู่ติดห้วยนะบาสนะ
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยเราก็เดินตามลำธารขึ้นไปเรื่อยๆนะเพื่อจะเจอกับแกนะครับพี่พี
ใช่ครับ
เอฟ ซี ครับ
ครับ
อันนี้เราก็ไม่มั่นใจนะว่าเราจะเจอกับแกหรือเปล่านะถ้าไม่เจอเส้นนี้ก็ต้องไปตามหาอีกห้วยเส้นหนึ่งนะครับ
ครับ คลิปนี้ผมและพี่เบิร์ดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและพี่เบิร์ดและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันครับพร้อมยัง
ไปครับไปพร้อมละ
ไป
เดี๋ยวเราเดินตามหากันเลยไปครับพี่ๆเพื่อน
ไป
ผาหินเนี่ย
สูงเลยนะ
สูงแล้วก็แทบจะที่เลยก็เป็นได้นะครับพี่พี
ใช่
เอฟ ซี ครับ แล้วก็เราเดินเนี่ยจะเป็นหินลื่นนะมันค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึงนะครับ
ใช่
แต่ว่าผมว่านะดูนะครับเป็นผาหินนะข้างหน้านู้นจะมีถ้ำอยู่สองถ้ำนะทั้งสองถ้ำเนี่ยต้องมีลุ้นสักถ้ำหนึ่งนะครับพี่พี
ใช่ครับ
เอฟซี
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมกับน้องบาสน่าจะเดินตาม ห้วยขึ้นไปเรื่อยๆนะบาสนะ
ใช่ครับไป ใช่ครับ
เพราะน้ำตกเนี่ยยังไหลมาอยู่นะ แล้วก็มีร่องรอยของสัตว์เนี่ยมากินน้ำบริเวณนี้นะ
อืม
เจอรอยเท้ามันไหมครับ นี่นะโอ้โหขนาดห้ามือเลยนะครับพี่พี เอฟ ซี ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับรอยลงไปกินน้ำข้างล่างก็มีนะครับ นี่นะ นี่เหมือนจะเป็นรอยหมูป่ามาแช่น้ำหรือเปล่านะตอนนี้อีกนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ
อืม
มีทั้งรอยหมูรอยเม่นเลยนะครับ นี่นะครับโอเคครับเดี๋ยวไงพวกผมเนี่ยจะเดินทางกันต่อนะพี่พี เอฟ ซี ครับไปบัส
ไป
อุ้ยระวังไป
แล้ว
เดี๋ยว แล้วเรามาจุดที่เราเนี่ยเคยตั้งแคมป์กับพิซซ่านะครับหรือว่านาย Official นะครับ พี พี เอฟ ซี ครับก็ถวันนี้เนี่ยเราเคยมาพักอาศัยกันแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควรเลยนะบาสโอเคครับ
อืม
พี พี เอฟ ซี ครับเดี๋ยวไงผมกับน้องบาสเนี่ยจะเดินตามหากันต่อเลย เห็นไหมครับ พี พี เอฟ ซี เป็นแนวผาหินเนี่ยยาวลงมาเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไงเนี่ยผมกับน้องบาสเนี่ยจะเดินตามหากันต่อเลยนะครับยังไม่เจอถ้ำที่เราว่าเลยนะบาสนะ
ใช่
ก็ยังต้องใช้เวลาพอสมควรนะ ก็ต้องเดินระวังด้วยเพราะว่าหินเนี่ยมันลื่นมากเลยนะครับเดินดูครับลื่นแตกนะครับ บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะบาสนะ
ใช่
เย็นเริ่มสดชื่นมาก
ดูตรงนี้ดิโคตรสวยอะ
ฮะ
ตรงนี้โคตรสวยเลย
ใช่ไป อันนี้เนี่ยเรามาถึงถ้ำแรกแล้วนะพี่พี่ครับ นี่ก็จะเป็นถ้ำแรกนะบาสนะ
มีรอยเดินคนเดินอยู่นะ
เฮ้ยลองไปดูดิทางเดินเลี่ยมเลยว่ะ นี่ก็จะเป็นถ้ำแรกนะครับ
เนี่ยดูดิ เบิร์ด
มีคนอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
มีคนอยู่ไหมครับมีรอยประทับที่ครับ
ฮะ อ๋อ
เฮ้ยแต่มีร่องรอยของการประกอบอาหารนะบาส
เออ
เฮ้ยมีตู้เสื้อผ้าด้วย
เออ
ถ้ำที่เราเคยมาเจอคนป่า ตอนนั้นได้มาปะ
มีทุ่งมีเทียนด้วยดูดิ
เหมือนคนป่าจะเอ้ยใช่ คนป่าน่าจะ
โอ้ได้ใส่ใช่ไหม
น่าจะพักที่อยู่อาศัยไปแล้วนะ ไปบาสเดี๋ยวเราไปตามหาท่านฤาษีกันต่อเลย
ไป
แต่งตัวเลยครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมกับน้องบาสเนี่ยเดินมาถึงถ้ำที่สองแล้วนะบาสนะ
อืม
นี่นะครับ มีรอยปักไฟอยู่ อันนี้ก็จะเป็น รูของถ้ำนะครับ นี่เนี่ยค่อนข้างลึกนะ นี่ก็มีนะครับ เฮ้ยเฮ้ยบาสบาส
ฮะใคร ใคร
นี่ครับ นี่คือหรือเปล่า
จะรู้ไหม ฮึบ
ใช่ป่ะบาส
เร็ว
ใช่ป่ะ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ บาสนี่นะ
ใครกับใคร
ฤาษีกับสมิงสมิงกำลังไหว้ฤาษีอยู่เลย หาตรงนี้ ใช่ครับพี่ฤาษี นะ เจอไหมสมิงกำลังไหว้ท่านฤาษีเลย ท่านฤาษีกำลังปฏิบัติธรรมอยู่นะสมาธิอยู่นะ เดี๋ยวร้านเนี่ยจะไม่รบกวนท่านนะครับ
ลงดีๆนะ
อย่าจับกิ่งนะเว้ยแฮะ ได้ป่ะ
ได้ได้
เดี๋ยวนะ เราเนี่ยจะ เงียบๆกันก่อนนะ เพราะท่านเนี่ยกำลังปฏิบัติธรรมอยู่นะครับ ไม่มีเลยไว้ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปกราบท่านดีกว่าบาส ไป ผมขออนุญาตตั้งกล้องตรงนี้นะครับพี่เอฟซีครับเดี๋ยวกลัวจะแบบ อันตรายต่อเขานะครับ มาแล้ว เดี๋ยวผมกับน้องบาสเนี่ยจะขอไปกราบไหว้ท่านก่อนนะครับ จะไม่จะทำร้ายลงไหมวะบาสเนาะ เดี๋ยวคุยเรื่องที่เราแจ้ง อ่า ท่านครับ แค่ใจ ท่านดูเลยป่ะครับ อะไร ไม่ใช่ เนี่ยเนี่ยโตเลยเดี๋ยว 你做这几个是呢，你我我要吧，我来的啊，两个那个啊，你看这样就的，ที่เขาไปทางไงไม่รู้ ไอ้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยแม่ อ๋อตอนนี้นะครับพี่เอฟซีครับผมกับน้องหมาเนี่ย ได้กราบไหว้ท่านฤาษีเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือสมิงเนี่ย ไม่กล้าที่จะจู่โจมเราเลยนะ เป็นเพราะว่าท่านฤาษีเนี่ย คุมมันอยู่หรือเปล่า อันนี้เนี่ยผมกับน้องบาสเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่คร่าวๆเนี่ยท่านฤาษีนะบอกคุยกับผมเมื่อกี้ นะ มองหน้าผมแล้วก็บอกว่า ไม่ต้องกลัวนะมันไม่กล้าทำอะไรแล้วมัน แบบแบบว่ามันเข็ดแล้วอ่ะ มันก็ปฏิบัติธรรมกับท่านฤาษี อยู่นะครับ นั่นแหละ โก เยอะเม แกโก นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้กว่านี้หน่อยดีกว่า
เฮ้ย อะไรวะ ไม่
อะไร
ไม่รู้
เฮ้ย เมซุยนา ซุยนาคงคลาอยู่เออก็ได้ เจอไหมครับพี่เอฟซีครับ แกทางเสียพี่เอ้ยใจลองฟังลาเสีย พี่ลองลูกฟังลานะลูกเนื้อข้านี่ ที่เราโชว์นะ เฮ้ยเฮ้ย มันเดินไปไหนวะบาส
ไม่รู้
เรียกเราพูดนี้ มันเดินไปไหนเราไม่รู้พี่เอฟซีครับ ไปเตรียมที่ให้ลูซี่หรือเปล่ารีเวีย เด็กคุณเนอะเชิญมาดิชิน้องลูก ทางทางนั้นนะอังคือไซเลอร์นะ เฮ้ย
เฮ้ย เห็นปะ ตีเหรอ
ว่าลีลงเนอะมาคูนะ ลีไดเออร์นะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบัส ทำเป็นสี่ลุกแล้วเว้ย เขาจะมาทางนี้ป่ะหลบทางให้เขาดิ บัส
เย่
เฮ้ยเขาเดินมา เขาเดินมานู่นนะครับพี่เอฟซีครับ จะไว้ตามเขา ต้องเดินตามเขาไว้ นี่นะตรงนี้เป็นที่ใครที่นั่งสมาธิแบบมันร่มเย็นนะครับพี่เอฟซีครับ ติดกับธรรมชาตินะบานะ
ใช่
ยังไงก็คงจะชอบแหละ
ท่านฤาษีเข้าไปในถ้ำอ่ะ
ฮะ
ท่านฤาษีเข้าไปในถ้ำ
เข้าไปในถ้ำเหรอ
เออ
เข้าไปดิ ขี้ใจออกเนอะนะ ตัวใกล้แล้ว แต่ครูเอาครูดูกล้องแล้วไหมล่ะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยบาสบาส
เฮ้ย
สมิงมา เฮ้ยเฮ้ย
ตกใจหมดเลย
ไป
โอ้โหนะขี้ท้องนะ คันคออ่ะ ไป ไอ้เบิร์ดท่านฤาษี เดี๋ยวอยู่อ่ะ
อ๋อชิ้นน้องแกนั่งสมาธิ
อืม เปิดกันนะ
เราก็อยากจะรบกวนท่านนะครับ สมิงเนี่ยอยู่ด้านบนนู้นนะครับ
ในถ้ำแล้วนะใช่ปะ
เออ ที่คุ้มเลย ไปจุงไปเจอมีเซอร์โอเดมีนะเมื่อติชิเหรอ นะบาเนี่ย
น้ำคือเย็นเลยนะ
ฮะ
น้ำคือเย็นเลยนะ
เออ ถ้าที่ถ้าที่คุณเราน่ะบดีลูก
มีเออหน้าอีมา
น่ะน่ะน่ะอีอ่ะ เรา เราแกเอาจากสมาธิกันก่อน เดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปกราบไหว้ลาท่านอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวเราจะซื้อกล้วยนะครับผลไม้เนี่ยมาให้ท่านได้รับประทานนะครับพี่ เอฟ ซี เนื้อบานนะเดี๋ยวเรามีเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะซื้อมาให้ท่านกันนะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเรารอลงไปเข้าเมืองก่อนนะบานนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวซื้อของของเครื่องใช้ที่จำเป็นเอามาให้ท่านดีกว่านะ
ใช่
不要，不要。不要นะปีอูเพียงเยอะ
คันจมูกว่ะ อะไรเข้าไม่รู้
不要นะเออในจู้น่ะ เดี๋ยว
เนี่ยยูเออร์มิเตอร์ว่ะ
เดี๋ยว หาที่ตั้งกล้อง
กูไม่เข้าไปนะ
เฮ้ยกูขอลองเข้าไปหา
โอเค 那个上架啊
รออยู่เนี่ย เออ บ้านเนี่ยดูนะเปล่าเท่าไหร่เนี่ย ครับ ครับ เมื่อช่วงเยอะๆเมื่อมาก็
เขาบอกว่าอะไรวะ
เขาบอกว่าเอาของดีไหมกูก็บอกว่าเอา
ฉันนั่นแหละ
เต้กันเลยเป็นเลยช่อง
มาเมละ
เนี่ยไม่ก่อน
เออหมื่นนั่นแหละ
มันมีได้จะต้องมือ
เออหมื่นนั่นแหละนอนนอนเออหมื่นนั่นแหละ อนุเพลินน้ำมาเชีย
เดี๋ยวกูคุยนะยังกับใจเดิมมีเจอเออได้ยิน ตอนนี้เขาให้พรผมนะครับพี่พีเอฟซีบ้านเนี่ยดูเปล่าถ้าต้องถือเดินมีเจออะไรแบบนี้
เด้ยเนี่ย
ตอนนี้เขาให้พรกับผมนะครับ เดี๋ยว เราเดินทางกลับบ้านกันเลยก็ได้บัส เดี๋ยววันหลังเนี่ยเรามาแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยซื้อของกินเข้ามาให้แก
อืม
โอเควะ
โอเค
ไป พี่พี่เพื่อนครับยังไงผมกับน้องบัสเนี่ยขออนุญาตเดินลงจากข้างล่างกันก่อนนะบัสนะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันด้านนอกกันอีกทีนึงครับ
ตอนนี้ผมและพี่เบิร์ดก็ได้ออกมาข้างนอกแล้วนะ คือผมและพี่เบิร์ดก็ได้เจอฤาษีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
คือรอบหน้าผมและพี่เบิร์ดคิดว่าจะขึ้นมาใหม่และจะออกไปในเมืองใช่ไหม
ใช่เพื่อไปซื้อผลไม้ให้แกนะบานนะเพื่อเรามารอบหน้าเนี่ยจะได้ไม่แบบไม่พลาดนะจะได้มีของติดไม้ติดมือเนี่ยมาให้แกได้กินกันนะครับพี่
ออกไป ใช่ครับ ใช่ครับ
เอฟ ซี ครับเราว่าเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะซื้อกล้วยนะกล้วยแล้วก็ผลไม้ต่างๆนะบานนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เพื่อที่จะนำมาให้ท่านกินนะครับพี่ เอฟ ซี ครับก็ยังไงนะเดี๋ยวผมกับน้องบานนะจะขอตัวนะครับเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับพี่ เอฟซี
ครับ
ครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและพี่เบิร์ด
ได้ทำคลิปนะบานนะ
ใช่ครับ
โอเคครับยังไงเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ